จังหวัดปราจีนบุรี สภาวัฒนธรรมอำเภอ
อำเภอกบินบุรีท่านพันตำรวจเอกบุญสารสิงห์ทองนะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีและท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมในพิธีเปิดในวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งนะครับครับใน
นั่งชมควายครับได้ไหมฮะเก้าอี้ทั้งหลายมาข้างบนเวทีเลย นะครับเพราะว่าใครนะพิธีกรช่วยเราปีที่แล้วครับ ดีเจน้ำหวาน ไวทุกท่านต้องลงและเป็นภาพที่แสดงซึ่งความเป็นวิถีเดียวกันคือวิถีไทยคือคนไทย ขอเสียงตบมือให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเราดังๆอีกครั้งนึงครับผมไม่คิดว่าท่านจะรักควายขนาดนี้
นี่คือเป็นภาพที่สวยงามครับ
ครับ
ปีนี้ถือว่าเป็นปีพิเศษนะครับที่
นี่แหละครับ เป็นพิเศษครับท่านท่านอยากลุกในช่วงนั้นเลย
เอ๊ะน้องน้องข้าวตังหลับหรือเปล่าครับ โอ
โอ้้ครับผมไม่
นะครับแล้วก็ เป็นสิ่งที่ท่านนายกพรประสิทธิ์หนูแก้วนะครับท่าน
สนามนะครับ ตัวแรกครับเจ้าแสน เจ้า เพราะว่าท่านบอกว่าเลี้ยงควายไงอาจารย์ นะครับ ต้องให้ความยุติธรรมกับควายทุกตัวโดยเขาเป็นสัตว์คู่แผ่นดิน นะครับ ต้องบอกว่าพี่น้องชาวกบินทร์บุรีเราพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงครับท่านเดินเข้าเต็นท์ท่านก็เสียสละเงินสองสามร้อยบาท
แสนรู้เนาะ เออ
ซื้อเสื้อซึ่งเป็นตราสัญลักษณ์ของพี่น้องที่เขาเสียสละเอาควายมาร่วมกับเรา
โอ้หลับ
อย่าลืมนะครับพี่น้องกว่าที่จะมาถึงงานครั้งนี้เนี่ยใช้เงินบุรีเนี่ยคือนายกพร
ข้อตังครับผม
อ๋อ
ประสิทธิ์หนูแก้วครับผมนะครับ
นี่นิสัยเขาเป็นยังไงครับ
ก็จะเป็นควาย
นี่คือ ท่านอยู่แล้วสร้างกำนันไว้เถิด
ขี้เซาครับแล้วก็ขี้อ้อน
แล้วทำดีกับควายไว้เถิดแล้วชีวิตท่านจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
อืม อายุอายุเขาได้กี่ปีครับ
นะครับ
อา
เมื่อ่กี้
สามปีสิบเอ็ดเดือนครับ
เมื่อกี้
อืม
นะครับแต่อยากให้พี่น้องพัฒนา
ภูริยังไปเลยภูริ ภูริก็ไปนั่นแหละ
และวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า
ไปทำคอนเทนต์ จริงปะดูตาดูตาหลับจริงป่ะ
เอาห้าร้อยบาทซื้อได้หนึ่งตัวเก็บเป็นที่ระลึกไว้ ซื้อน้ำใจคนไว้
ฐาน
เป็นเป็นควายหล่อควายงามย่อส่วนนะครับเป็นควายงามย่อส่วน
มาตลอดนะครับว่าการ เปลี่ยนมือหรือการ
ครับ
เขาจะขี้อ้อน
ซื้อควาย นะครับควาย
แล้วก็ขี้ฉา
ครับ
ตอนนี้
นิดๆอ่ะ
ตัวที่มีมูลค่า
แบบรักตัวอื่นไม่ได้ไม่ได้เลยครับแต่เขา
สิบแปดล้านบาท
ครับ
จะหงุดหงิดเลย
มาโชว์ตัวอยู่ที่นี่แล้วนะครับ
แต่จริงๆถ้า ถ้าเรานั่งปุ๊บ
นั่นก็
ก็
เขาจะนอนอย่างเดียวเลยเขาจะนอน
คือครับเจ้าโก้เมืองเพชรนั่นเองครับ
ไปเปิดงานก็ใครเป็นประธานเขาไม่สนนะ
เจ้าโก้เมืองเพชรนะฮะก็เป็นควายเผือกยักษ์
พูดก็พูดไปเปิดก็เปิดไป
ที่แพงที่สุดในโลก
เขาจะนอนเขาก็นอนเลยฮะถ้าเป็นแบบนั้นครับ
แล้วก็ตอน
อยู่อยู่ที่ฟาร์ม
ก็เลย
นี้เนี่ย
ไหนครับ
ครับ
อยู่ที่ฟาร์มไหนครับ
ใครที่อยากจะพัฒนาควายเผือกต้องบอกนะ
ตอนนี้อยู่วนาสุวรรณฟาร์มครับปทุมธานีครับ
ต้องบอ
อืม
ตอนนี้ครับมามีซุปตาซุปตาหลายตัวแล้วครับอยู่ที่นั่นทั้งหมดเลยครับ
กว่าท่านจะต้องหาพ่อพันธุ์ ที่เป็นควายเผือก
แบบพี่โก้เมืองเพชรอะไรเงี้ยอยู่ที่นั่นหมดเลยหลายๆตัวครับควาย
นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
เวลาเข้าสนาม ถ้าพันธุกรรมเป็นเผือกตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวด
ข้าวตังนี่ตอนตอนนั้นไปถ่ายรายการที่นิวเม็กซิโกแล้วเขาขอซื้อยี่สิบล้านบาท
รุ่นพ่อ มาเรื่อยๆ
แต่ไม่ได้ขายแล้วก็มีอีกตัวเป็นปูตินก็ตอนนี้ก็ถ่ายหนัง
ความละเมียดสีมันจะ มีความสวยงามออกสีชมพูกระน้อย
คือถ้าใครสนใจไปที่ฟาร์ม จะเจอเยอะเป็นพระเอกหนังเป็น
โอกาสจะชนะ สูง
เบอร์โทรอะไรครับ
ถ่ายละคร
ใช่ครับนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับนี่คือแนวในการพัฒนาสายประกวด
เบอร์โทรก็เป็นของของของที่ฟาร์มพิมพ์เข้าเพจของวนาสุวรรณฟาร์มเลยครับ
แต่ท่านบอกว่า
ปทุมธานีครับของพ่อเลี้ยงเจครับจะจะเจอที่นั่นจะรวมซุปตาไว้หมดเลยครับ
ผม หนูมีควายเผือกแล้วแต่ชอบควายดำที่ใหญ่ๆก็แล้วแต่ท่านตัดสินใจ
รวมซุปตาจะถ่ายรายการอะไรคือไปที่นั่นเลยครับ
ไม่มีอะไรผิดทั้งนั้น
ครับผมฮะอ่าก็เดี๋ยวท่าน